ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะเรียนพยาบาลหรือว่าผู้ช่วยพยาบาลดี หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผู้ช่วยพยาบาลกับพยาบาลเนี่ยต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่แนนกับอาจารย์บัวอาจารย์รับสมัครของทางมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นมีคำตอบมาให้ค่ะ
หน้าที่พยาบาลจะดูแลผู้ป่วยต่อจากคุณหมอ และได้รับหน้าที่ดูแลผู้ป่วยเฉพาะทางมากกว่าผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งจะมีความซับซ้อน มีประสบการณ์และความแม่นยำในการรักษาผู้ป่วย โดยหน้าที่ของพยาบาลจะเริ่มจากการคัดกรองผู้ป่วย วัดความดัน ชีพจร วัดออกซิเจน เจาะเลือด ฉีดยา ให้น้ำเกลือ แล้วก็ทำแผลนะคะ เพื่อนำข้อมูลของผู้ป่วยไปวินิจฉัยว่าผู้ป่วยจะต้องรักษาที่แผนกไหน และต้องรักษาอย่างไร หน้าที่ผู้ช่วยพยาบาล คือการรับหน้าที่ดูแลผู้ป่วยต่อจากพยาบาลค่ะ เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ยังต้องเตรียมเครื่องมือการแพทย์ให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ หน้าที่ของผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเป็นการประสานงานให้กับหน่วยงานต่างๆในโรงพยาบาลด้วยค่ะ
น้องๆ เคยไปโรงพยาบาลกันใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมว่าเครื่องแต่งกายของพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลต่างกันตรงไหน ก่อนอื่นนะคะ ชุดของพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลมีความคล้ายกันมากค่ะ แต่ว่าจะต่างกันตรงที่ขีดหมวกค่ะ ของพยาบาลนะคะ จะมีขีดหมวกอยู่ทางด้านบน ส่วนของผู้ช่วยพยาบาลจะเป็นขีดหมวกแบบเฉียงอยู่ทางด้านซ้ายของหมวกนั่นเองค่ะ
ระยะเวลาเรียนของหลักสูตรนะคะ ในส่วนของหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ จะใช้ระยะเวลาเรียน สี่ ปีค่ะ โดยระหว่างที่น้องๆเรียน สี่ ปีนะคะ จะเป็นในส่วนของการเรียนทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจริงในหอผู้ป่วยค่ะ และในส่วนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลนะคะ จะใช้ระยะเวลาเรียน หนึ่ง ปีค่ะ แบ่งออกเป็น สอง ส่วนค่ะ หก เดือนแรกนะคะ จะเรียนเป็นช่วงทฤษฎีค่ะ และอีก หก เดือนหลังนะคะ จะเรียนเป็นภาคปฏิบัติค่ะ โดยน้องๆนะคะ จะได้เรียนกับอาจารย์ที่มีประสบการณ์มากมายเลยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติจริงในโรงพยาบาลชั้นนำด้วย และสำหรับน้องๆนะคะ ที่ต้องการสมัครเรียนในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติตามนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ อายุอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ปีค่ะ สองนะคะ เป็นน้องๆนะคะ มหก ทุกแผนการเรียนค่ะ จะเป็นสายวิทย์หรือว่าสายศิลป์ก็ได้นะคะ แล้วก็สามนะคะ เกรดเฉลี่ย สองจุดสองศูนย์ ขึ้นไปค่ะ สี่นะคะ ส่วนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ห้านะคะ น้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่สิบ กิโลกรัม และที่สำคัญนะคะ จะต้องไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นอุปสรรคต่อการเรียน แล้วก็ไม่เป็นตาบอดสีด้วยค่ะ และคุณสมบัติของน้องๆที่ต้องการสมัครเรียนในส่วนของหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล หนึ่ง ปีนะคะ จะต้องมีคุณสมบัติตามนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ อายุอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ ปี สองนะคะ รับม หก ทุกแผนการเรียนค่ะ จะเป็น ปวช ปวส หรือว่าจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยก็สามารถสมัครได้นะคะ สามนะคะ เกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปค่ะ สี่นะคะ ส่วนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ห้า น้ำหนักไม่น้อยกว่า สี่สิบ กิโลกรัม และ หก นะคะ จะต้องไม่มีโรคประจำตัวที่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนค่ะ แล้วก็ไม่เป็นตาบอดสีด้วยนะคะ
ทำพยาบาลอ่ะ มันจะไปได้กว้างกว่าก็คือเราสามารถไปยังไงก็ได้โดยเฉพาะวิชาชีพเนี้ยสามารถจะไปทั้งคลินิกโรงพยาบาลอ่าอนามัยชุมชนก็ได้แล้วก็ สามารถเป็นครูได้อีกด้วยเหมือนที่เพื่อนบอกมาก็คือมันทำได้เยอะกว่า
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจจะเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะคะใช้เวลาเรียนเพียงแค่หนึ่งปีแล้วก็จบไปมีงานทำรองรับแน่นอน
ถ้าเกิดใครนะคะอยากได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ คุณครูที่น่ารักแล้วก็พี่ๆที่ใจดีทุกคนนะคะ แล้วก็มาเจอกันได้ที่มอเวสเทิร์นนะคะ PN ผู้ช่วยหนึ่งปีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆหายสงสัยกันหรือยัง ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย